สวัสดีค่ะ วันนี้ REMAX Thailand สาขาภูเก็ตนะคะ ก็จะมารีวิวสินค้านะคะ เป็นตัว power bank นะคะ รุ่น อาร์ พี พี ห้าห้า นะคะสำหรับรุ่นนี้กล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สินค้า REMAX แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะต้องมีสติกเกอร์สีฟ้าแบบนี้เท่านั้นค่ะ ตัวกล่องนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสินค้าข้างในกันนะคะสำหรับ power bank รุ่นนี้นะคะ ความจุของเขานะคะก็คือ หมื่น แอมป์นะคะสำหรับตัวสินค้านะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ดีไซน์ดูสวยนะคะ ดูเรียบๆนะคะ สวยงามนะคะ เป็นแบบ ยู เอส บี สอง พอร์ตนะคะ สามารถปล่อยกระแสไฟได้สูงสุด สองจุดศูนย์ แอมป์นะคะ แล้วก็มีช่องไมโครนะคะ สอง ช่องนะคะ เพื่อเอ่อเอาไว้รีชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ให้กับตัว power bank นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ปุ่มเปิดปิดของเขาอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีหน้าจอ แอล ซี ดี นะคะ เพื่อแสดงแบตเตอรี่คงเหลือเป็นแบบนี้ค่ะ สวยงามนะคะ แบบนี้นะคะ ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงค่ะ ดูแข็งแรงทนทานค่ะ สินค้ามีประกัน หนึ่ง ปีจาก REMAX Thailand นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดค่ะ ที่สนใจสินค้าตัวอื่นของทางเรานะคะ ก็สามารถเข้ามากดติดตามได้นะคะ ที่เพจ REMAX Thailand PHUKET นะคะ หรือว่า แอดไลน์เข้ามาสอบถามสินค้าได้ที่ แอท ไซน์ REMAX PHUKET นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการรีวิวสินค้าตัวอื่นจากทางเราค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ